สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับและสวัสดีไปทางเพจรถขุดเมืองบุรีรัมย์ทุกท่านด้วย เอา นนท์อู้ ไม่กรองฝุ่นเยอะจังเลย
มีแต่ทาง
ฮะ
มีแต่ทางฝุ่น
วันเดียวป่ะนี่ โอ้ ฝุ่นเยอะมากเลยครับ เจ้ายักษ์ โอ้โห เจ้ายักษ์ใหญ่มาหือมา เดี๋ยวจะพาไปทอยท่อหน่อย ท่อร้อย อู้ วันเดียวนะเนี่ยไส้ในไม่ต้องเป่าหรอก ไส้ในอ่ะ
มีฝุ่นเยอะ
ฮะ ส่วนมากเขาไม่ให้เป่านะ เป่าแต่ไส้นอกอืม
อันนี้
ถ้าเป่ามันจะทะลุเร็ว โดยส่วนมากเลยคือตามหลักเลยเขาไม่ให้เป่า ไส้ใน พอเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยครับ
น้ำมันรั่ว
ฮะ
เซ็นเซอร์มันหลุดแล้วไอ้ขาเซ็นเซอร์มันหัก
นี่ ไส้ในคือพอเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยเป่าแต่ไส้นอก
เนี่ยเนี่ย
มันร้องบ่
ไม่มัน ดูเมื่อกี้มันหลุดนั่นแหละดึงออกมาได้เลยน้ำมันรั่ว
อ๋อ เฮ้ย
เอาอะไรอุดเหรอ
น้ำมันรั่วมันแห้งไหมนี่
ไม่
มันรั่วตรงไหน
มันไหลออก
มันมันเป็นหมุนบ่
มันเป็นเหมือนหัวทองเหลืองอ่ะแล้วมันก็หัก
โอ้
แต่น้ำไม่แห้งมีน้ำ
โห มันไม่มีเกลียวเหรอ
มันเนี่ยมันเป็นเกลียวทองเหลืองอ่ะแต่มันหัก
โอ้เกลียวมันหักเกลียวมันหักคาบ่
หักขาด
บอกพ่อยัง
บอกแล้วครับ
บอกพ่อดูด้วย
แกว่าให้หาอะไรอุดก่อน
เออ
อีออกซี่
ซีเมนต์เหล็ก
มันเป็นเหล็ก
อ่า ซื้อซีเมนต์เหล็กมาอุด แต่ต้องเช็ดให้แห้งก่อนนะ
ครับ
เช็ดให้มันแห้งดีๆก่อนแล้วก็อุดเลย อุดรอบๆเลยอ่ะ อันตรายนะเนี่ยต้องขับต้องดูความร้อนดีๆเลยอ่ะ น้ำแห้งขึ้นมาเนี่ยเครื่อง ทำให้เครื่องร้อนได้ครับพอเครื่องร้อนปุ๊บลามเลย ฝาโกงได้ครับ ฝาโกงน้ำดัน ไปหมดเลยแหละ คือมัน มันจะลามไปทั่วเลย เนี่ยผมจะเอาเจ้ายักษ์ไปทอยท่อร้อย โดยการใส่ ข้างหลังนี้เลยครับ ถอดฝาท้ายออกแล้วก็ใส่อย่างเงี้ย หนึ่งสองใส่ตรงท้ายเลย เอาปากเอาปากท่อที่ซุปต่อกันไว้ข้างหน้า เอาตูดไว้ข้างหลังพอเราไปถึงที่ปุ๊บ เรายกดัมเทลงมาเลยจุบเลย ยกดัมเทลงมาเลยครับ ต้องลองดูครับว่าได้ผลไหม ที่ผมไปดูงานเมื่อวานอะท่อร้อย สี่สิบกว่าท่อนครับสี่สิบสองท่อน ไม่รู้ว่าทางจะเข้าได้หรือเปล่าก็เลย งานนี้จะเป็นต้องเอาเจ้ายักษ์ไปครับเจ้ายักษ์หน้ายางมันกว้างหน่อย หน้ายางกว้าง อ๋อเดี๋ยวให้อาจารย์ชูทำงานชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ จะไป อ่า ทำการทอยท่อ ได้ยินข่าวว่าเมื่อวานมีคนสนใจอ่ะ เดี๋ยวต้องถามน้องนนท์ดูครับ อู้ ดูฝุ่น อ๋อโธ่ หืม ในกรุ๊ปเลยครับ แบบนี้ต้องเป่าทุกวันครับ ถ้าเราไม่เป่าเลยนี่รถวิ่งอืดแล้วก็ มันจะดูดค่อยๆดูดเข้าไปในเครื่องนะ มันจะดูดผ่านตัวนี้ไปแล้วก็ไปเข้าไส้ในเนี่ย เข้าตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวดักฝุ่นอีกรอบหนึ่งตัวสุดท้าย โดยจริงๆแล้วตามหลักแล้วตัวนี้ กองไส้ใน ตามหลักจริงๆแล้วเขาไม่ให้เป่าครับ ตัวนี้นะ ไม่ให้เป่าแต่ว่า ส่วนมากทีมงานรถดำก็จะเป่ากันทุกทุกทุกครั้งแหละเป่าข้างนอกต้องเป่าข้างใน แต่โดยหลักแล้วเขาไม่ให้เป่าเลยนะครับถ้าเป็นรถศูนย์รถ อ่าพวกแมคโครแกะกล่องใหม่ๆเขาให้เป่าแค่ไส้นอกไส้ในไม่ต้องพอถึงระยะเวลาพอเปลี่ยนก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่เลยไส้ในนะครับไส้นอกยังใช้ได้ เปลี่ยนแต่ไส้ใน มันจะดีที่สุดเลยถ้าเราเป่า มันจะสามารถ มันจะทำให้อ่าที่เขาทำกองมาน่ะ มันจะเป็นรูถ้าเราเป่ามันจะเป็นรูมันจะค่อยเสื่อมสภาพเร็วครับ ที่ถ้าให้ดีก็คือไม่ต้องเป่านะตัวนี้ สำหรับไส้ในครับ เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์ โอ้ดินด่วน เมื่อวานใครใครมาดูรถ
ก็พี่เท่าแก่ที่วิ่งนั่นแหละครับ
โอเค
เสียแปด
เขาว่ายังไง
ว่าเอาคันนี้
ฮะ
เอาคันนี้
เขาจะเอา เหรอ
เดี๋ยวว่าคุยกับพ่อแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวว่าคุยกับพ่อแล้ว
บอ โอ้ พอสนใจเลยวะ แล้ววิ่งไปที่ไหนอ่ะ
วิ่งจาก วันนี้น่าจะวิ่งแค่สายแปด
สายแปด
แต่เมื่อวานวิ่งจากสายแปดไปที่สายหกครับเที่ยวละสองร้อย
เที่ยวละสองร้อยได้กี่เที่ยว
ได้สิบเที่ยว
สิบเที่ยว โอ้ ได้ราคาอยู่ดิล่ะ เที่ยวละสองร้อย ป๊าดทำไมมันได้ราคาแท้ แสดงว่าเมื่อวานไปสายใช่ไหม อย่าลืมซีเมนต์เหล็กแล้วกัน ต้องดูแลดีๆครับ รถดำถ้าเราดูแลดีมันก็จะใช้ได้นานเลย อ่ารถขึ้นอยู่กับคนคนดูแลขึ้นอยู่กับคนขับครับ อย่างพวกกรองพวกหม้อน้ำถ้าเราไม่ค่อยเป่า หม้อน้ำถ้าเราไม่ค่อยเป่าฝุ่นมันก็สะสมไปเรื่อยมันก็จะไปตันทำให้เกิดความร้อนขึ้น แผงแอร์เหมือนกันถ้าเราใช้ไปเราไม่เคยเป่า เราเป่าแต่กรองหม้อน้ำแผงแอร์เราไม่เป่าแอร์ก็ไม่ค่อยเย็น มันควบคู่กันไปหมดเลยนะถ้าให้ดีก็คือเป่ากรองเป่าหม้อน้ำเป่าแผงแอร์ ดูแลมันดีๆครับแล้วรถมันจะอยู่กับเราได้นาน เขาก็ต้องพึ่งเราครับ เราก็ต้องพึ่งเขา ถ้าเขาเสียขึ้นมา เราก็ไม่ได้ทำงานเราก็ขาดรายได้ อ่าแต่ถ้าเราดูแลเขาดี เขาก็จะไม่ค่อยงอแงครับ เขาจะให้เราได้ขับเคลื่อนได้ทำงานได้ตลอด อันนี้ก็คือว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า รถดำต้องพึ่งคนขับคนขับก็ต้องพึ่งรถดำ ถ้าคนขับไม่ดูแลรถดำ รถดำก็พังก็งอแง คนขับก็ไม่ได้ทำงาน ก็เสียเวลาจอดซ่อม นะครับ อย่าไปคิดว่า มันไม่ใช่รถเราเราขับอย่างเดียวไม่ใช่ครับ นี่คือ สิ่งทำมาหากินของตัวเราเองนี่คือสิ่งที่เราต้องพึ่งพาก็คือคนขับต้องพึ่งพาเขา อย่าไปคิดว่าเฮ้ยรถเท่าเกกูขับเท่าเก รถพังเท่าเกซ่อม อ่าเท่าเกซ่อมก็จริงครับ แต่คุณก็ไม่ได้ทำงานครับคุณก็ไม่ได้เงินถ้ารถพังรถจอดซ่อม หมดกันครับ เนี่ยมันจะควบคู่กันไป อย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ ดูแลให้ดีถึงไม่ใช่รถเราแต่มันเป็น ของที่เราต้องทำมาหากิน เพราะฉะนั้นถึงเราจะรับจ้างเขาเราก็ต้องรักมัน รักมันให้เท่ากับเหมือนรถเรา ทำตัวให้มันชินครับ อนาคต ไม่แน่มันเราก็อาจจะได้มีหกล้อเป็นของตัวเองครับโอ้หนาฮิง อาฮิงครับ ขับให้มิมลอเล็กชาแนล เอาความคิดของผมไปทำดูนะครับ ทุกท่าน สำหรับใครที่ขับรถดำอยู่นะครับ ถึงจะรับจ้างเขาก็ช่างครับ ดูแลรถดำให้ดี ดูแลเขาดีๆ แล้วเขาจะให้เราได้ขี่ทำงานอย่างราบรื่น ถ้าเราไม่ดูแลเขาขับขับขับอย่างเดียวไม่ดูแลไม่สนใจ เขาก็จะไม่สบาย เขาก็ต้องเข้าอู่ เราก็ต้องเสียเวลา ครับ นี่คือคติเตือนใจครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกท่านเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางไปหาอาจารย์ชูก่อน ไปส่งน้ำมันครับ เหมือนผมดูแลบริหารรถแมคโครอ่ะ ผมไม่ได้จะพึ่งให้แต่อาจารย์ชูดูแล ตลอด ผมก็ต้องขึ้นไปสังเกตรถผมเรื่อย เวลาทำงานผมก็ต้องขึ้นไปดู ความสังเกตว่า เอ้ย น้ำมันไฮดรอลิกรั่วตรงไหนไหม น้ำ น้ำมีหยดตรงไหนไหม อ่า สายพานมีหย่อนไหม ขึ้นไปดูขณะทำงานมันมีอะไร มีน็อตอะไรหลวมไหม เราก็ต้องดูด้วยครับ รถเราเองเราก็ต้องช่วยกันดูครับ เราจะพึ่งเด็กคนขับก็ไม่ได้ ก็คือ เป็นหูเป็นตาช่วยบอกคนขับนะครับ เราเป็นหูเป็นตาครับ ถ้าเราเห็นเราก็บอก โอเคครับ คลิปนี้ลาทุกท่านเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับผม